กับดิงสาวาล,สาลาวเนาะก็คือมืีดิงกันใช่ไอัปเดตข่าวเนาะเพราะว่าได้เห็นข่าวที่ไปว่าร้ายคุณกับอ่าโซน่ายอยู่นครหลวงเนาะก็ไปว่าเขาก็ได้ฮาโหาลได้ร้ายเนาะว่าเดี๋ยวนี้นี่ในปีต้นปี2021เนาะมีการเปิดห้องหมอใหม่เนาะเป็นห้องหมอของนักธุรกิจ อ่าที่ว่า2ประเทศร่วมทุนกันเนาะพี่น้องเนาะก็มีประเทศไทยและประเทศลาวซึ่งหุงหมอก็คือแม่นหุงหมออ่าเกษมลาดเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นที่แบบว่าหลายคนแบบว่าประชาชนหลายคนที่ว่าได้จับจ้องมองตาเนาะว่าเอ่อจะอ่าเป็นจังไดเนาะว่าจะเปิดให้ใช้น้ําตอนใดเนาะก็แม่นต้นปี2021เนาะไว้ๆอีีเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าจะเปิดแต่ึงแล้วแต่ว่าก็ยังบ โบท่านได้มีขออนุมัติเนาะแต่ว่าได้ยินแววๆว่าปีนต้นปี2021เนาะพี่น้องเนาะหงหมอนี่ก็สร้างมาตั้งแต่ปี2018พี่น้องก็สร้างมาได้2-3ปีแล้วเนาะก็ได้สร้างในมูลราคาอยู่60ล้านดอลลาร์มีทั้งหมดหั่นมีอยู่4ตึกอาคารเนาะพี่น้องเนาะมีอยู่38ห้องกวดแล้วก็มีอยู่200กว่าเตียงเนาะพี่น้องโอ้วาแล้วว่าใหญ่ว่าซั่นซะเดนีก็ต้องการแบบ เปิดหาคนที่ว่าสมัครสอกเบียกเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานทัพเนาะก็เป็นอีกห้องหมอแห่งหนึง่งเนาะที่ว่าต้องการพลังงานเนาะแล้วก็เป็นอ่าไพี่ว่ามีความรู้ทางแผ่นการแพทย์ด้านการหมอก็มีหลายอย่างเนาะถ้าหากว่าไพสนใจก็ไปสอกได้เนาะอ่าห้องหมอกระเสียมหลักเนาะไพต้องการเฮ็ดเบียกไพมุ่มีคว่มหูมิยังกะสมัครเป็นเมบานเมยังกะมีายเนาะกัเป็นอีนกอ่อกา มุมมองนึงเนาะที่แปลว่าให้ประชาชนลาวเฮาได้มีเวียกเฮ็ดจัสซี่เห็นาพี่น้องเนาะเดืยนยนี้เพิ่นก็ประกาศหาพลังงานเนาะถ้าดิงจบดิงก็ยังอยากไปสมัครรองมึงเนาะแต่ว่าลิงก็ยกังบ่ทันได้จบเนาะแต่ว่าก็เป็นอีกเป้ามหมายนึงให้นักเรียนนักศึกษาที่ว่ายาังบ่ทันได้จบหรือว่าจบวแวเป็นอันได้ไปสมัครอาจจะได้เฮ็ดเวียเฮ็ดเนาะก็แม่นจะผ่านตามขั้นตอนแต่ละของเพิ่นแหละกเป็นอีก มุมนึงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หลายคนเนาะประชาชนลาวเฮาก็แบบว่าให้คนลาวเฮาได้มีทางเลือกแบบว่าก็อาจจะลดการแบบว่าไม่ันว่าสิบ่ไปไปปัวอยู่ไทยได้เนาะหรือไปใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าก็เป็นอีกมุมมองนึงเป็นอีกทางเลือกนึงให้คนลาวเฮาเนาะแบบว่าลดพลแบบว่าการใส่ายหรือว่าอีหยังแบบว่าเฮาไปตังประเทศมันก็สิมีการจําพันดอกพันแดนเงี้ยสิการเดินทางจังี้สินะคือพวกอยู่ในคนที่ว่าอยู่ในนครหลวงเขาจะบ่ได้บ่ต้องข้ามไปหันประเทศไทยแต่ว่า ก็มีห้องหมอที่ว่าไทยลาวอยู่รวมกันเนาะก็เป็นแบบว่าหงหมที่ว่าหงหมใหญ่เนาะบ่ต้องไปประเทศไทยหรือว่าอยู่บ้านเฮาก็มีแล้วซินนะก็เป็นอีกมุมมองนททางเลือกนึงให้เฮาเลือกว่าซั่นะเป็นเงินไขให้การสะดวกก็เป็นอีกหงหมนึงเนาะที่ว่าเป็นหงหมเอกชนเนาะหลายคนก็แบบว่ามีการแบบว่าคอมเมนต์แบบว่าเห็นหลายคนาบางคนก็ว่าเอ่อจะแพงจะหยังเนาะลิงคิดว่าเนาะกะหงมเอกชนอยากบ่อยากก ราคาก็ตรงซุม้มก็ห้องโมรัดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าการเงินไขาการสะดวกกับเจ้าวงไว้มันก็มีขอดีขอมีขอดีที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ละห้องโมอเนาะกะมุมมองนี้คิดบ้าเนาะกะเป็นทางเหลือกใ้ของคนเล่าเฮาแบบว่าไปแบบว่าสิว่าจะได้ไปกวดประตรงขามไปหอดประเทศไทยวระสันซะอยู่ประเทศลาวห้องก็มีห้องโมไทยแล้วหลังห้องโมลาวแบบว่าเป็น การหวมทึนของสองประเทศแบบว่าสร้างความสะดวกสบายในการเดินทางบ่ได้ไปไกลอยู่กับบ้านเฮาเองสิหันหน้าแล้วก็บ่ดีเสียหลายอย่างนอกก็อยู่กับบ้านเองไปมาก็สะดวกไปกวดแล้วมาเฮือนเฮาเองสินาพี่น้องไว้ว่าลคิดว่าเนาะแบบสบายสะดวกสบายแบบโอ้ีก็ดีใจก็ภูมิใจเนาะได้มีหงหมอที่ว่าหงหมอใหญ่เนาะแล้วก็เป็นอ่าเป็นให้ประชาชนลาวเฮาหลายคนเนาะแบบว่า แบบสังคมสนใจเนาะอยากไปล่องไปไปเบิร์งมาสิเป็นจังไดเนาะหอกะถาหาฟังเบิรงในต้นปี2021นี้เนาะไกลๆเข้ามาแล้วเนาะยังอีสีหาเดือนเท่านั้นเนาะว่าจะได้เปิดน้ำใสสิเป็นจังไดเนาะคันมีโอกาสเนาะลิงก็อยากไปอ่าไปสมัครเวียกอยากไปอยากไปเบิรงบ่ได้ไปสมัครหรือบ่ได้ไปยังก็นยังแต่ว่ากอยากไปเห็นอย่างเพิ่นอยากคันว่ามีไผเนาะที่ว่าได้ไปแล้วก็รีวิวเนาะลิงก็อยากเนาะเบาแล้วนี่ห้องมอเกษมลาดนี่ก็เป็นห้องมอที่ว่า เพิ่นก็นมีสาขามาแต่ๆๆไทยแนี่ยได้เพิ่นก็นมีแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็นมาสร้างอยู่นี่อีกเป็นการร่วมทุนกันร,ระหว่าง2ประเทศเนาะโอ้แบบดุนเนาะถ้าไปเบิ่งนํากันเนาะว่าสิเห็นแล้วแบบใหญ่แห้งตั้ง4ตึกผุพินองห้องกวนก็ตั้ง38ห้องเตียงก็ตอ้อง200กว่าเตียงเครื่องมือก็แม่นทันสมัยแน่นอนเนาะเพราะว่ามูลราคาเพิ่นลงทุนนี่โอมหาศาลหลาย ดิ้งตายศาสตร์นีจังหาไรสำนันนี่โบดิ้งกบเลยทั้งคืนงขันขน,นันน้องนอะแต่ว่าดิ้งดีใจภูมิใจน้อบว่าได้เห็นคนเล่าเฮ้าอยูว่าเฮ้าคือบพาท่านได้จบอย่างสินนะเฮาก็มีเป่าไม้ว่าเดิมมีหุ้งโม้ไม่ไมมาล้ายให้เฮ้าไหลมีทางเลือกเอออย่าเคล็ดเบียกอยู่นีอย่าเคล็ดเบียกยู่นีเฮ็ดให้เฮ้ามีท่างเหลือกล้ลยขืนทำนาพี่น้องสินนะ,ะจะว่าดิ้งก็ดีดดใจดีใจ ตอนนักศึกษาแพทย์ได้ไล่คนดโมบาอยู่ล่าอยู่ตามประเทศด้วออยู่หมงอื่นๆเนาะเฮ็ดหายเห่าแบบว่าห้องมอหนี่ก็เป็นอีกห้องมอหนึ่งที่แบบว่าห้เห่าหันมีซีดเดือว่าไรอยากไปแบบว่าได้ไปทดลองเฮ็ดอยู่ห้มอนี่ัวห้องมอนีวัวห้เห่ามีทางเหลือกที่ว่าได้เหลือกเฮ็ดเบียกขนาดเลยมีเบียกห้เห่าเฮ็ดแบบว่าแบบว่าเป็นจะได้ช่วาเป็นได้ห้เห่าเลยมีทางเหลือกไปเว่อจะเฮ็ดอยู่ห้อมอหนีห้องมอนีแบบ มีห้องหม้อใหม่มาอีซี่นะให้เฮามีเบียกเฮ็ดแล้วก็ให้คนละเฮาแบบว่าบ่มีความฮู้มีหยังบ่แบบว่าเฮ็ดบ่จบจังซี่ก็ยังได้ว่มีอาชีพเป็นแบบว่าเพิ่นก็ต้องการเนาะพวนั้นพนักงานแบบซักอนามัยแบบทําความสะอาดจังซี่นาก็มีหลายๆเบียกเนาะก็ทุ่งหมอใหญ่แบบนี้ก็ต้องแม่นต้องใคนหลายอยู่แล้วเนาะก ทุกคนกาในประเทศลาวกาสิได้มีแบบว่าม,มีเบียเค็ดเพิ่มขึ้นเติมอีกเนาะแบบว่ามีนักต้องนักลงทุนเพิ่นได้มาแบบมาพัฒนาแบบบ้านอะไมาขายายแบบว่าให้เฮาได้มีเวียเค็ดอย่างสินาดิ้งดีใจกระพุ่มใจอีกเนาะและะ้วกสร้างความสะดวกสบายบ่ต้องไปไกลไปหยังอีกซินาคืออยู่เนาะอยู่เมืองใหญ่นครหลวงสิเพิ่นกระแฮงอยู่เมืองใหญ่งงว่าซั่นซะเพิ่นกระแฮงเตกี้เพิ่นกระแฮงสิได้ไปประเทศออมแอม,มเนาะคือไปไถ่ไปเวียนไปปวดไปหยังเนาะ เพิ่นก็อาจจะบ่นดีไปแดีวก็ดีนรู้ในภายในประเทศเทาเ,เองเนาะสิเนาะคือดิงอยู่ภาคใต้ก็เป็นตรงใส่เวลาเดินทางไปไกลเนาะก็หามีโอกาสดิ้งก,อก็อยากไปอยากไปเบิ่งไปเห็นเนาะแบบว่าภูมิใจดีใจยังนึงอีกนะเพราะว่าได้เป็นห้องหมอการลงทุนของผู้ใหญ่เพื่อในมาลงทุนนะดิ้งก็ดีใจข้าก็ะ่าติดตามในต้นปีสองพันสิบเอ็ดนาะว่าผันสิเปิดใส่ใบใบนี้จะเป็นแบบได้เนาะข้าก็ะ่าดุลเป็นน้ำกันเนาะดิ้งก็ดีใจได้เนาะที่ว่าห้องหมอ กเกษีมลาดเพิ่ไดมาเปิดนอนระวังไทยลาวเนาะเขาก็ท่าที่ตามไปน้ำกันตอนนี้ลิ้งกะขอโตล,ลาาโตไปกอ่อนเนอ้อเพราะว่าขอมูดลิ้งกะได้มา,ามํานี้นอะลิ้งกะวบาซูพี่น้องฟังกะเจอกันในคลิปหนะ้าเด้อบายขอบคุณหนะลายที่นะครับช้มนะครับฟัง